กรรมการบริหารบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักส์ จำกัด และคณะลงพื้นที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมร่วมลงพื้นที่วัดที่ดินเพื่อให้บริษัทเช่าเพื่อดำเนินการก่อสร้างสถานีขนส่งระบบรางรถไฟ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ที่บริเวณสถานีรถไฟวังเย็น ตำบลวังเย็น อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายยงยุทธ คงสวัสดิ์ กรรมการบริหารบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักส์ จำกัด พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ อดีตหัวหน้าฝ่ายบริหารทรัพย์สินการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ปรึกษาโครงการ นายสมพงษ์ มุ่งเจริญวงศ์ ผู้บริหารโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษพญาตองซูภาคเอกชนไทยเมียนมา นายภัตติพงษ์ เหลืองทอง กรรมการบริษัทเซี่ยงไฮ้รับเบอร์โปรดักส์ จำกัด ฝ่ายบริหารการประชาสัมพันธ์และมวลชนสัมพันธ์และคณะ ได้ร่วมนำดอกไม้ธูปเทียนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณโคนต้นโพยักษ์อายุร่วม 100 ปี บริเวณสถานที่ก่อสร้างสถานีขนส่งระบบรางรถไฟ เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้การดำเนินการก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปราศจากปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งปวง ในการก่อสร้างอาคารสำนักงานส่วนราชการอาทิเช่น กรมศุลกากร กรมวิชาการเกษตร กรมอนามัย พร้อมด้วยคลังสินค้า โรงเรือนซ่อมบำรุงเครื่องจักรสำหรับการขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์สินค้าขาเข้าและสินค้าขาออกระหว่างประเทศทางราง ก่อนจะร่วมลงพื้นที่ตรวจแนวเขตรังวัดที่ดินกับฝ่ายต่างๆประกอบด้วย ฝ่ายการช่างโยธา ฝ่ายบริหารโครงการพัฒนาที่ดิน ฝ่ายบริหารทรัพย์สิน ฝ่ายการช่างกล ฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ ฝ่ายการอาณัติสัญญาณโทรคมนาคม ผู้อำนวยการฝ่ายบริการสินค้าและหัวหน้ากองบริการสินค้าคอนเทนเนอร์ เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างอย่างเป็นทางการณบริเวณสถานีรถไฟวังเย็นและพื้นที่โดยรอบโครงการ ในด้านของนายยงยุทธ คงสวัสดิ์ กรรมการบริหารบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักส์ จำกัดกล่าวว่าสำหรับวันนี้เป็นโครงการต่อเนื่องจากครั้งก่อนที่ได้มาลงพื้นที่ร่วมกัน โดยปัจจุบันนี้การเช่าที่ดินเป็นเรื่องของบริษัทลูก เพราะฉะนั้นใบอนุญาตที่ออกมาจึงเป็น2ส่วน ซึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่และนำมาคำนวณว่าพื้นที่เท่าไหร่ คิดรวมยังไง ระยะเวลาเช่าเท่าไหร่ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นในปีนี้ จากนั้นจะดำเนินการออกแบบก่อสร้างประมาณ 3 ปี โดยจะมีส่วนราชการรวมอยู่ตรงจุดนี้เลย รวมทั้งจุดรับส่งสินค้า โดยคาดว่าหลังจากรังวัดที่ดินแล้วน่าจะเหลือพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 20 ไร่ เพื่อดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งการลงพื้นที่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีสำหรับท่าเรือบกหมายถึงบริเวณพื้นที่ตอนในของประเทศที่มีการดำเนินการเป็นศูนย์โลจิสติกส์ซึ่งทำหน้าที่เสมือนท่าเรือ ยกเว้นการขนถ่ายสินค้าขึ้นลงเรือ เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในระบบตู้สินค้า และมีการเชื่อมโยงระบบการขนส่งตั้งแต่ 2 รูปแบบขึ้นไป โดยมีการขนส่งทางรางเป็นหลัก ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟทางคู่ที่รัฐบาลดำเนินการสร้างทั่วประเทศ ท่าเรือบกเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรต้องการพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าทางรางของไทยและเพื่อนบ้านผ่านประตูการค้าหลักคือท่าเรือแหลมฉบัง
ก็วันนี้ก็เป็นการต่อเนื่องจาก ครั้งก่อนๆที่เราได้มาลงพื้นที่ ร่วมกัน เหตุผลของวันนี้ก็คือว่าปัจจุบันนี้เรื่องการเช่าที่ดินเนี่ย มันเป็นเรื่องของบริษัทลูกไปแล้วรถไฟไม่ได้ทำตรงนี้ฉะนั้นใบอนุญาตที่เราได้ออกมาปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นสองท่อน คือท่อนของการรถไฟนี้จบไปแล้ว ตอนนี้เหลือพื้นที่ ของ พื้นที่ที่เราจะเช่าทำประกอบการของบริษัทเราเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการลงมาตรวจสอบพื้นที่แล้วก็คำนวณ ว่า พื้นที่เท่าไหร่คิดเงินยังไง แล้วก็ ระยะเวลาเช่าเท่าไหร่ ก็คิดว่าจะเรียบร้อย ภายใน ปีนี้นะครับผม น่าจะแจ้งให้เรามาชำระเงินได้ก็จะเป็นต้นปีหน้าครับผม หลังจากนั้นก็เราก็จะ ออกแบบ ก่อสร้าง ก็ใช้เวลาก็ประมาณ 3 ปีรวมทั้งออกแบบทั้งอนุญาตด้วยนะประมาณนั้นนะครับผมค้าทางรางระหว่างประเทศมีสำนักงานศุลกากรพิธีการอะไรต่างๆจะอยู่ที่นี่หมดเลยครับผมพักสินค้าขึ้นลงก็อยู่ตรงนี้ฮะตรงที่ของการรถไฟ นะครับผม นะฮะมันคนละส่วนกันครับผมตอนนี้ ยังไม่แน่ว่ารังวัดแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่เพราะนั่นอยู่ประมาณสัก20 ไร่ประมาณนี้ครับผมของการรถไฟก็หนึ่งก็คือเรื่องของการ ให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็ในส่วนของ การเริ่มงานเนี่ยก็จะเริ่มไปพร้อมกัน ก็คือไม่อยากจะให้ทำส่วนนี้ก่อนส่วนนู้นก่อนก็คงต้องทำพร้อมกันนะครับ